สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจ๊หมวยเมืองจันทร์นะคะคุณบุญมีแซ่โง่ค่ะมีความดีใจนะคะแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะที่มีส่วนร่วมนะคะมาบริจาคโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะวันนี้ดิฉันได้นำเงินเป็นแคชเชียร์เช็คมูลค่า สามแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์มามอบให้ท่านผอ.นะคะ หมวยเมืองจันทร์ค่ะก็ขอมีส่วนร่วมนะคะช่วยเหลือแล้วก็คนที่กำลังมีความทุกข์ในช่วงโควิดนะคะก็ขอเป็นกำลังสำคัญแล้วก็เสบียงอันเล็กน้อยก็เป็นกำลังสำคัญนะคะให้กับผู้ที่มีความทุกข์แล้วก็เจ็บป่วยอยู่ณขณะนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับท่านคุณหมวยนะครับแล้วก็ทีมผู้บริจาคทุกๆคนนะครับที่ได้มีส่วนสนับสนุนในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดในครั้งนี้นะครับก็เราจะใช้เงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ให้เป็นประโยชน์กับคนไข้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการทุกประการครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วขอขอขอบคุณ พันธมิตรทางการค้านะคะก็ประธานบริหารของบริษัทยาชิโยดานะคะแล้วก็ Power Max นะคะแล้วก็พันธมิตรทางการค้าทุกท่านที่ร่วมแรงสละแรงทรัพย์นะคะส่งมาให้มากมายนะคะดิฉันไม่สามารถจะบรรยายในหน้าที่นี้วันนี้มีความปลาบปลื้มใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเฮียเฮียอาซอทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอย่างไรก็ดีนะคะดิฉันสัญญาค่ะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีส่วนร่วมเป็นสะพานบุญและช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ในยามยากนี้นะคะอย่างน้อยนะคะดิฉันก็ทำตามกำลังและความสามารถที่ฉันทำได้ท้ายนี้นะคะดิฉันก็จะนำใบเสร็จของโรงพยาบาลพระปกเกล้าส่ง อี เอ็ม เอส ให้กับผู้ใจบุญที่สละเงินมาถึงประตูบ้านนะคะท้ายนี้ค่ะดิฉันมีความสุขค่ะขอลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ